สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาในงานเปิดตัวสายการบินใหม่ล่าสุดที่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรอคอยอยู่แล้วนะครับกับสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ครับและงานวันนี้เนี่ยเขาจะเป็นการเปิดตัวไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์เปิดบินตรงเกาหลีญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งภายในงานเนี่ยนะฮะจะมีอะไรน่าสนใจบ้างตามผมไปดูกันในวันนี้เลยครับ อ้าวนี่ครับคุณผู้ชมผมเจอเพื่อนพิธีกรช่องเราด้วยนั่นคือ ที ซี กล้านั่นเองครับเอากล้านี่มางานนี้ด้วยหรือ ไม่พูดไม่จาอะไรเลยนี่ดังแล้วหยิ่งเหรอ อ๋อไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วกล้าเนี่ยงานนี้เนี่ยเขาเป็นนักแสดงแคมเปญใหม่เปิดตัว ที วี ซี ในงานนี้ด้วยถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงไปดูข้างในกันครับ
ไทยแอร์เอเชียจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสายการบินน้องใหม่ไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ ณ โรงแรมโซฟิเทลกรุงเทพสุขุมวิทเป็นสายการบินราคาประหยัดภายใต้คอนเซปต์ราคาประหยัดเหลือเชื่อจนคุณเหลือใช้ สีสันในงานเต็มไปด้วยสีแดงอันเป็นสัญลักษณ์ของสายการบินไทยแอร์เอเชียพร้อมด้วยการแสดงทางวัฒนธรรมเกาหลีและญี่ปุ่น ตามมาด้วยการแถลงข่าวเปิดตัวสายการบินน้องใหม่ไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ อย่างเป็นทางการโดยคุณณัดดาบุรณศิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ และนายพงศธรเกษสำลี รองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้านการตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาของสายการบินไทย แอร์เอเชีย เอ็กซ์ รวมทั้งแจกของรางวัลสุดพิเศษเฉพาะผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้
เรื่องแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือว่าเราเครื่องบินของเราใหญ่ขึ้นนะครับเราใช้ Airbus สามสามศูนย์ สามร้อยนะครับซึ่งมีที่นั่งทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนี่ยสักประมาณเท่าหนึ่งนะครับเอ่อเรื่องเรื่องที่สองก็คือว่า ในแง่ของระยะทางการบินเนี่ยนะครับ Air Asia X เนี่ยจะบินในรัศมีซึ่งเกินสี่ชั่วโมงขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าอะไรที่เป็นสี่ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยจะเป็นสายการบินที่เป็นเส้นทางการบินนะครับที่ไทยแอร์เอเชีย X จะเป็นคนบินแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเราจะเสริม กับทางไทยแอร์เอเชียเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราสามารถที่จะทำ connectivity เนี่ยให้คนมาจากต่างประเทศเนี่ยสามารถไป จุดหมายปลายทางอื่นๆนะครับที่ทาง แอร์เอเชีย บินอยู่ได้นะครับหลังจากเกาหลีนะครับสักประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มบินญี่ปุ่นก็คือนาริตะกับโอซาก้านะครับ โดยที่เราจะบิน daily คือวันละหนึ่งครั้งเจ็ดวันที่นาริตะแล้วก็ห้าวันนะครับต่ออาทิตย์ที่โอซาก้าครับ
เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการเปิดตัวสายการบินใหม่ไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ ในวันนี้นะฮะเรียกว่ามีหลากหลายเส้นทางให้ได้เลือกบินกันเลย และที่สำคัญนะครับราคาเนี่ยสบายกระเป๋ามากๆ คุณผู้ชมครับสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าอยากจะไปไหนครับไม่ว่าจะเป็นนี่คนนี้โซลอ่าหรือว่าคนนี้นะฮะโตเกียว หรือว่าจะเป็นคนนี้ครับโอซาก้านั่นเองครับสามารถเลือกกันได้ครับ โดยเขาเนี่ยจะเริ่มบินกันในเดือน หก นี้แล้วนะครับในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง เรียกว่าราคามิตรภาพมาก ๆ คุณผู้ชมนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอร์เอเชีย ดอท คอม นะครับ และวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของผมทีซีซันและ Travel Report แล้วต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ